ก็กลายเป็นประเด็นที่ให้พูดถึงอีกครั้งกับสตรีมเมอร์สาย อาร์ แอล อย่าง iceposeidon ที่หลังจากเขาสามารถเดินทางออกจากประเทศไทยได้ เขาก็ได้ไปเจอประเด็นดราม่าในประเทศนิวซีแลนด์ต่อ จนมาทำให้หลายๆคนพูดถึง และก็มีการขุดวีรกรรมก่อนหน้านี้เป็นจำนวนมาก เรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ของใหม่มาแล้ว ช็อกโกแลตจาก MrBeast ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ในราคาถูกที่สุดในไทยนะตอนนี้ กระปุกจากแอนิเมะชื่อดังอย่างจูจูสึไคเซน และอินฟลูเอนเซอร์สายฮา Emotional Damage และยังมี G Fuel รสชาติใหม่จาก Attack on Titan Naruto Rainbow Six และอีกเพียบให้จับจองในราคาพิเศษที่ Gamery Shop ลิงก์ที่ใต้คลิปเลยนะครับ รีบเลย ช้าหมดอดนะครับ โดยสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าทำไมสตรีมเมอร์คนนี้ถึงโดนจับในประเทศไทย เราก็ขอเล่าคร่าวๆ เพื่อให้เข้าใจดังนี้นะครับ iceposeidon เนี่ยเขาก็เป็นสตรีมเมอร์สาย IRL ที่ครั้งหนึ่งเคยเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยพร้อมๆกับเพื่อนของเขาที่เรียกกันว่า CXcrews และเมื่อพวกเขาเข้ามาในประเทศไทยแล้ว มันก็ได้เกิดวีรกรรมมากมายจากกลุ่มนี้ นับตั้งแต่การไปมีเรื่องกับคนในท้องที่ การมีเรื่องถึงขั้นขึ้นลงไม้ลงมือ จนถึงขั้นที่ว่าไปทำเรื่องไม่เหมาะสมในร้านอาหารหรู จนทำให้ผู้จัดการร้านต้องเรียกตำรวจมาจับทั้งกลุ่ม และก็เกือบต้องอยู่ในห้องกรงในไทยถึง ห้า ปีเลยด้วยซ้ำ ซึ่งจากเรื่องที่โดนตำรวจจับนี้เอง มันก็ทำให้ไอซ์ต้องอยู่ในประเทศไทย และห้ามออกนอกประเทศ เพื่อรอการรายงานตัวกับทางเจ้าหน้าที่ และตัวของไอซ์ก็ได้บอกว่าเขารู้สึกว่าตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าต้องเจออะไรที่ไม่เข้าเรื่อง และเขาก็อยากออกจากประเทศไทยเต็มทนแล้ว แน่นอนเมื่อเรื่องราวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จบลงไป ตัวของไอซ์ก็ได้เดินทางออกจากประเทศไทย และเดินทางไปยังประเทศอื่น ที่ที่เขานั้นจะไม่ต้องเจอกับเรื่องราวครหาต่างๆ และนั่นก็คือประเทศนิวซีแลนด์และก็ออสเตรเลีย ด้วยความที่ตัวเองนั้นเป็นสตรีมเมอร์สาย IRL มันก็คงจะธรรมดาไปสำหรับการพาคนดูไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ นั่นจึงทำให้ตัวของไอซ์และก็เพื่อนๆมักจะหาอะไรทำที่มันสร้างคอนเทนต์ให้กับไลฟ์ของเขาอยู่เสมอ โดยหนึ่งในนั้นก็คือการที่ตัวของไอซ์และก็เพื่อนของเขาไปยังคอกวัวของชาวบ้าน โดยไม่รับอนุญาต ก่อนที่จะทำการวิ่งไล่วัวที่อยู่ในคอกนั้นอย่างสนุกสนาน ทว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อวัวตัวดังกล่าว มันเกิดกลัวเพื่อนของไอซ์ที่วิ่งไล่ จนมันเตลิดวิ่งออกจากคอกไปได้ จากนั้นตัวของไอซ์ก็เลยวิ่งหนีกลับขึ้นรถอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งให้เพื่อนที่วิ่งไล่วัวนั้นวิ่งตามแทบไม่ทันเห็นฝุ่น ก่อนที่จะพากันขี่รถหนีออกจากที่เกิดเหตุไป โดยที่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าวัวตัวนั้นที่หนีออกไปจะไปจากคอกเป็นตายร้ายดียังไง
Not good. This is not good.
Benny?
Oh, this is not good. It's going to jump over the fence. No, this is not good.
Oh no.
This is not good.
Oh no. No.
This is not good. This is not good.
Oh God. No.
This is not good.
Oh,
This is not good.
what is happening?
This is not good. <laughs> This is not good.
They're,
Bro, oh my god, it's gonna get hurt.
they're trying to get.
No, it's got.
No, no, we gotta get.
We gotta leave.
Benny, get out of there.
Leave. This is bad.
Benny, get out of there.
You're gonna get fucking wrecked, bro.
Benny, stop. Get out of there. Stop, Benny.
Oh my god.
I'll, I'll give you the five hundred. Just get out.
He did, <laughs> he didn't die.
Benny!
Oh!
Benny, get out of there. Benny!
Bro, that
Benny!
but it's cows.
All right, good. Get out of there.
Bro, he didn't. I, he did. Oh my god! It broke free!
Let's go.
It broke free! It broke free! It broke free!
Oh, no. Oh, no.
Oh no!
Drive! <laughs> Oh no.
แน่นอนว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับรายงาน และก็ได้ติดตามจนเจอรถของกลุ่มไอซ์ก่อนที่จะให้จอดรถ และก็สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น รวมไปถึงยังถามด้วยว่าได้เข้าพื้นที่คอกวัวของชาวบ้านเขาหรือเปล่า เพราะว่ามันมีคนเห็นมีคนวิ่งไล่วัว และก็มีเพื่อนของเขาคอยถ่ายคลิปไว้ให้ ก่อนที่ตำรวจจะให้กลุ่มของไอซ์เขียนลิงก์ channel ของตัวเองที่ใช้ live stream ให้พวกเขา แต่มีหรือที่กลุ่มของไอซ์จะให้ลิงก์ที่ใช้ stream นั่นจึงทำให้เขาเขียนลิงก์ channel ที่พวกเขาไม่ได้ใช้ในการไลฟ์แล้วให้กับตำรวจแทน เพื่อที่ตำรวจจะได้ไม่เจอกับ footage ที่พวกเขาไปวิ่งไล่วัวกันมา ถึงแม้ว่าตำรวจจะทำการสอบถามแล้วก็ตรวจสอบแล้ว พวกเขาก็ได้พบหลักฐานที่สามารถใช้มัดตัวได้ บวกกับการที่ไอซ์และก็เพื่อน พยายามแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเอง มันก็ทำให้ตำรวจนั้นปล่อยให้พวกเขาได้ออกมาได้ เรียกได้เลยว่าวัวตัวนั้นในตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง แค่เรื่องแรกนี้ก็เรียกได้ว่าปั่นป่วนพอตัวใช่ไหมล่ะครับ และการที่ไอซ์ชอบหาคอนเทนต์ มันก็มักจะมีผู้คนบางส่วนเข้าไปเป็นคอนเทนต์ในไลฟ์ของเขา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเป็นราวต่อมาที่เราจะพูดถึง ในตอนที่กลุ่มของไอซ์ไปเที่ยวออสเตรเลียนั่นเอง ซึ่งในระหว่างการไลฟ์ตัวของไอซ์ก็ได้พูดคุยกับผู้คนในพื้นที่ตามประสาสตรีมเมอร์ทั่วๆไป แต่แล้วมันก็ได้มีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง เดินเข้ามาแล้วก็เอาน้ำเทใส่หัวของไอซ์ก่อนที่จะวิ่งหนีไปแบบที่ไอซ์ก็ยังงงว่าน้ำที่โดนเทใส่หัวนั้นมันคืออะไร แต่ในเวลาเดียวกันนั้น กลุ่มเพื่อนของไอซ์ก็ได้พากันวิ่งไล่คนที่เทน้ำใส่หัว จนกระทั่งสามารถจับตัวเอาไว้ได้ ก่อนที่จะมีการโทรเรียกตำรวจให้มายังพื้นที่เกิดเหตุ พร้อมกับสอบถามคนที่เทน้ำว่าไอ้น้ำที่เทเนี่ยมันคือน้ำอะไร แต่คนก่อเหตุก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่ไอซ์ก็ได้เดาว่ามันอาจจะเป็นน้ำเน่าหรือไม่ก็น้ำส้วม เพราะว่ากลิ่นมันแรงมาก แถมบางส่วนเองก็ไหลเข้าปากของไอซ์อีกด้วย
Around, yeah. What are you doing here?
I'm fucking. I was about to jump in. I seen you. I'm like, what the fuck?
Yeah, but what are you what are you doing? Are you live in Adelaide?
Yeah, I've been living here.
Oh! Oh, what the hell? Uh, what is that? What did he pour on me? Like a like a Coke or something. Get him, Ton! Get him, Ton! Get him! Cramps?
ซึ่งหลังจากที่ตำรวจรุดมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาก็ได้ควบคุมคนก่อเหตุในทันที พร้อมกับได้มีการสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก่อนที่จะนำตัวของคนที่ก่อเหตุนั้นไปยังโรงพักเพื่อดำเนินคดีต่อไปในภายหลัง และนี่ก็ไม่ใช่แค่การ stream snipe ครั้งเดียวที่ไอซ์ต้องเผชิญในตอนที่ไลฟ์อยู่ในประเทศดังกล่าว เพราะว่าในเหตุการณ์ต่อมาหลังจากนั้นไม่กี่วัน มันก็ได้มีการ stream snipe เกิดขึ้นอีกครั้ง และในครั้งนี้มันก็เกินเลยจนทำให้ไอซ์ต้องเจ็บตัวเลยทีเดียว เพราะว่าในระหว่างที่ไอซ์กำลังไลฟ์อยู่นั้น มันก็ได้มีชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อฮู้ดปิดบังใบหน้าก่อนที่จะย่องเข้ามาด้านหลังของไอซ์พร้อมกับใช้ขวดสเปรย์ฉีดบางอย่างเข้าไปที่ใบหน้าของไอซ์ก่อนที่จะทำการวิ่งหนีออกไปและนั่นก็ได้เพื่อนของเขาไม่รอช้าที่วิ่งตามไปจับตัวคนอีกครั้งก่อนที่จะถามว่าไอ้ของเหลวที่เอามาฉีดหน้าของไอซ์เนี่ยมันคืออะไรแต่คนก่อเหตุก็ไม่ยอมปริปากพูดก่อนที่เราเพื่อนของไอซ์จะเรียกตำรวจพร้อมกับมาดูอาการของไอซ์หลังจากโดนฉีดของเหลวใส่หน้า
Freezing. And you got a jacket on at least.
Yeah, it's a puff, a puffer. And I'm kind of used to the weather here. I thought you would be too, since you're
One minute. He's coming in. Oh! What? Ah, what the fuck is that? Ah. Yo, get him! He just sprayed my eye with like acid or something. What? What the fuck did you? What, what did you spray on my face?
I'm sorry.
What was it?
It was a pepper spray.
What was it?
Dorothy!
Ah!
Pepper spray
Ah!
illegal. Hey, hey. Pepper spray illegal.
Ah! No!
Ah.
Ah! Ah!
Yeah.
ซึ่งจากเหตุการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันก็ได้ผู้ชมของไอซ์เป็นกังวลเพราะถึงแม้ว่าไอซ์จะเป็นคนที่ชอบทำอะไรแผลงๆให้มันกลายเป็นคอนเทนต์และสร้างความน่าหมั่นไส้ให้กับหลายๆคนแต่ว่าการเข้าไป stream snipe ถึงขั้นนี้มันก็ไม่สิ่งที่หลายๆคนนั้นยอมรับได้แถมผู้คนบางส่วนก็ยังมองว่าผู้คนที่เข้ามา stream snipe เหล่านี้พวกเขาก็ได้มีการวางแผนเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีเพราะว่าไอซ์นั้นก็มักจะบอกอยู่บ่อยๆว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนและนั่นก็จะเป็นตัวที่ชักชวนให้คนเหล่านี้เข้ามาหาได้แบบถึงเนื้อถึงตัวและมันก็มีผู้คนอีกส่วนหนึ่งที่มองว่าทำไมคิกถึงยังปล่อยให้ไอซ์ live stream อยู่ได้ทั้งๆที่มันเป็นอันตรายต่อตัวของเขาซึ่งนั่นมันก็เลยนำมาถึงการที่พวกเขาตั้งทฤษฎีกันไปต่างๆนานาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับไอซ์ไม่ว่าจะเป็นการโดนเอาน้ำราดหัวหรือว่าการโดนน้ำฉีดใส่หน้านั้นมันก็เป็นเพียงแค่การจัดฉากของไอซ์เท่านั้นให้ตัวเองมีคอนเทนต์ในระหว่างที่ไลฟ์แถมมันก็มีเรื่องของการจ้างคนมาติดกล้องแอบถ่ายเพื่อใช้ไลฟ์สดก่อนหน้านี้อีกด้วยมันก็เลยทำให้เรื่องของการจัดฉากกลายเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดและเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงผ่านจอหรือว่ามันเป็นเรื่องจ้อจี้กันแน่ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโดยเรื่องราวของสตรีมเมอร์สาย อาร์ แอล ที่ก่อเรื่องวุ่นวายวายป่วงขนาดนี้มันก็มีให้เราเห็นกันมาแล้วนักต่อนักไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของไอซ์อย่าง CXcrews หรือว่าสตรีมเมอร์สุดเกรียนอย่างจอห์นนี่โซมาลีเองก็ตามแต่สำหรับไอซ์นั้นเขาเกือบต้องทัวร์ฮ่องกงในไทยถึงห้าปีด้วยกันซึ่งอะไรที่ทำให้เขาเกือบต้องย่างเท้าเข้าไปในซังเตกันนั้นเพื่อนๆก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ